ด้านนี้ก็มะเขือเปราะตอแหลคางกบเจ้าพญามีตายมั่ง มะเขือมันหนาวตาย ดูขนาดต้นกล้า1 เดือนของมะเขือเปราะเนาะนับจากลงดินเนี่ย ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ก็วันที่4เดือน3เนาะ เดี๋ยวจะพาดูต้นกล้าไอ้มะเขือเปราะเนาะ มะเขือเปราะเพาะไปตั้งแต่เดือน2มีมะเขือเปราะตอแหลแล้วก็มะเขือคางกบสายพันธุ์เจ้าพระยา โซนนี้ก็จะมีมะเขือเปราะ ของ สองบริษัทเนาะ มันจะมีบริษัท อะไรนะจำไม่ได้มันมีตราภูเขาทองกับ33นั่น ก็สายพันธุ์เจ้าพระยานั่นแหละ เนี่ย งอกดีด้วย ต้นมันยังแบบคล้ายๆว่าเมล็ดยังไม่หล่นเลยเนาะข้างบนยังไม่หลุดออกเลย อันนี้ก็มะเขือเปราะภูเขาทองก็มีหนาวตายเห็นไหมหนาวตายโซนนี้ เนี่ยหนาวตาย หนาวตายอันนี้ก็จะมะเขือตอแหลมะเขือตอแหล ตอแหลสายพันธุ์นี้ สีเขียวกับสีม่วง แล้วก็สีอะไรสีขาวปีนี้ไม่เพาะไม่มีพื้นที่ แล้วก็มะเขือเปราะสายพันธุ์นี้ สายพันธุ์นี้ สายพันธุ์นี้ สอง แล้วก็มะเขือเปราะคางกบตรงนั้น ตรงนั้นเนี่ย คางกบ คนแถวอีสานจะชอบกินเนี่ย เขาบอกว่าอะไรทำซุปมะเขือหรือป่นมะเขือเนาะ กระถางนี้ มันงอกไม่ค่อยทันกันเนาะ ถ้าอันนี้มันน่าจะย้ายได้แล้ว เดี๋ยวรอประมาณสัก5 วันดีกว่าหรือประมาณสักอาทิตย์หนึ่งน่าจะย้ายได้ อันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยนี่เหมือนกันงอกไม่เสมอ ทางนี้ก็เหมือนกันมีต้นกล้าที่โอเคนะโอเคอันนี้ก็ย้ายได้เนี่ย อันนี้น่าจะรอสักก่อนเนาะ ค่ะเดี๋ยวให้ดูมะเขือเปราะ คางกบ บางคนก็เรียกมะเขือเปราะคางกบ ถ้าอีสานเขาจะเรียกมะเขือคางกบเลย ชื่อสั้นๆต้นกล้าเขาสมบูรณ์ดีด้วยนะ นี่ อัตราการงอกก็ work ด้วยโคนต้นก็ใช้ได้ นี่ใช้ได้ แข็งแรงด้วย ค่ะเดี๋ยวดูมะเขือเปราะ อีกบริษัทหนึ่งเนาะเป็นของสอนแดง ที่เคยเพาะตลอด มะเขือเปราะกับถาดนี้เนาะถาดนี้ ก็เพาะไปเดี๋ยวดูก่อนนะน่าจะเป็นวันที่1หรือเปล่า อ่ะวันที่1เดือน2ก็เท่ากับว่า1เดือนแล้วนี่ต้นกล้าขนาดนี้แหละต้นกล้า1เดือนของมะเขือเปราะ ดูขนาดต้นกล้า1เดือนของมะเขือเปราะเนาะนับจากลงดินเนี่ยวันนี้ เป็นอย่างนี้ โตขนาดนี้ ค่ะอันนี้ก็ต้นกล้าของมะเขือดูดิ มันหนาวเนาะเนี่ย ไม่ได้คุมโดมให้ลืม ต้องคุมโดมแล้วก็คุมอุโมงค์อีก ขนาดผ้าคลุมนี่ ผ้าคลุมสีขาวนี่4ชั้นแล้วก็พลาสติกอีก2ชั้น เป็น6เนี่ย มะเขือค่อนข้างจะชอบอากาศอุ่นๆนิดนึง ถ้าพริกเนี่ยมันยังพอแบบ ทนนะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมใบเนี่ยช้ำเลย ไม่ได้คุม2วันลืม ดีนะไม่ตายหมดนี่ เห็นไหม นะ มีตายเนี่ยเพราะว่าอากาศมันหนาวเด้ ต้นกล้าก็โอเคแล้วแหละ เดี๋ยวต้องย้ายต้นกล้าแล้วแหละ นี่ เดี๋ยวเอาไว้ก่อน ตอนนี้ยังหนาวอยู่ตอนนี้ก็ประมาณ8 โมง 8:15 เดี๋ยวให้ แดดอุ่นๆนิดนึงเดี๋ยวค่อยมาย้าย